สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฝนที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมรถนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ISUZU DMAX นะคะ เป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.5 นะคะ Highlander นะคะ ปี 2011 เป็นรุ่น Super Platinum นะคะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น All New นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าทุกคนต้องการหามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดตัวรถด้านนอกของคันนี้กันเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าเป็นสีส้มอิฐนะคะ หายากมากเลยนะคะ มีคันเดียวเลยนะคะ ที่มองดูแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆจากโรงงานมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียม มีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง มีกันสาดแล้วก็มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพนี่แบบว่าเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ รถนี่จะได้สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้
พร้อมแม็กไลเนอร์ให้
ก็จะมีพร้อมแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Super Titanium นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้บ่งบอกมาให้แล้ว มีกันชนด้านหลังแบบนี้มาให้แล้วนะคะรถสวยสภาพดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้คันนี้แบบว่าช่วงล่างดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านในกันนิดนึงนะคะ พามาชมด้านในค่ะ ภายในนี้แบบว่าใหม่มากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนังดำสีแดงนะคะ สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะคะ สภาพดีมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะคะ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้สภาพเหมือนใหม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวพามาสรุปราคาของคันนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ISUZU DMAX 2.5 HI-LANDER ปี 2011 Super Titanium นะคะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้ติดต่อมาได้ที่เพจของทรงพลรวมยนต์ หรือว่าทัก ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเต็นท์ทรงพลของรวมยนต์ของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ